โอ้โห
สวัสดีครั
โอ้โห
บโอ้โห
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นะครับวันนี้อย่างที่บอกไว้โอ้โห เมื่อสักครู่นี้ยังว่างอยู่เลยนะครับตอนนี้พื้นที่ของเราดูอบอุ่นขึ้น
โอ้โหพื้นที่ของเราเริ่มเต็มแล้วนะคะพี่อเล็ก
และน้องๆน่ารักมากรู้เลยว่าข้างหลังมีกล้องทุกคนนั่งอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย
ค่ะนั่งลง
<laughs> เขาเรียกว่ารู้งาน แล้ววันนี้ครับน้องๆเดอะสตาร์10ทั้ง4คนนะครับก่อนอื่นอยากให้ทักทายแขกผู้มีเกียรติที่อยู่ที่นี่รวมถึงแฟนคลับที่ติดตามเรามาครับเชิญได้เลยครับ
รู้งานรู้งาน ค่ะ
สวัสดีครับ ผมอาเมนเดอะสตาร์10ครับผม
ขอเสียงปรบมือหน่อยแล้ว
สวัสดีครับผมเต้เดอะสตาร์10ครับ
สวัสดีค่ะ หนูบิวเดอะสตาร์10ค่ะ
สวัสดีค่ะ มุกเดอะสตาร์10ค่ะ
อยู่ตรงนี้นี่ไม่ได้ยินเสียงกรีดด้านหลังเลยนะคะ
ใช่ครับ
อยู่ตรงนี้จะได้ยินแต่ตรงนี้นึกว่าลำโพงดังสะท้อนกลับมาค่ะ
ไม่ใช่เสียงจากลำโพงหรือ sound effect ของเราเพราะว่าถ้า
อ๋อ
sound effect จะไม่ดังขนาดนี้
จะไม่ดังขนาดนี้นะคะ
<laughs> เอาละครับก็แนะนำตัวกันไปแล้วครับวันนี้อย่างที่บอกไปนะครับก่อนเริ่มงานน้องๆ4คนได้มีโอกาสในการไปชมบูธต่างๆของเราได้ไปร่วมกิจกรรมกันแล้วเชื่อว่าทุกๆคนได้รับความรู้แล้วก็ผ่านกิจกรรมของเราอยากจะขอถามก่อนเลยนะครับน้องเต้กับน้องมุกเลยความ
ค่ะ
ครับ
รู้สึกเป็นยังไงบ้างในการเข้ามาร่วมกิจกรรมจิตอาสากับน้องๆจิตเอของเราครับน้องเต้ก่อนเลยครับ
ครับก็รู้สึกดีใจนะครับดีใจเพราะว่าเหมือนกับเป็นสิ่งของที่เราทำเองด้วยและเราได้ร่วมกิจกรรมคือเมื่อกี้เราไปนวดมาใช่ไหมครับ
ครับ
อ่า
เราไปนวดมาเราไปทำพวงกุญแจมาครับผมใช่แล้วก็มีอะไรกันมุกมีแบบคอปเตอร์ไม้ไผ่ใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ครับ
น้องเต้บอกไม่เมื่อย
ก็ไม่ใช่แค่ความรู้
เต้นไม่เมื่อยเนาะนะคะไปนวดมาเลยเรียบร้อย
ไปนวดมาแล้วฮะ
อ่า
คือเข้าทางเราเลย นะครับบำบัดแล้วก็รู้สึกผ่อนคลาย
โห ครับ
ค่ะ
ครับผม
ด้วยการประคบด้วยสมุนไพรจากธรรมชาติด้วย
ใช่ใช่
นวดเสร็จแล้วเป็นไงบ้างรู้สึกไงบ้าง
ก็ผ่อนคลายนะผ่อนคลายครับ
อยากได้กลับบ้านไหมคะน้องขอสักอัน
ก็ สัก 2-3 ชิ้นก็ยังดีนะฮะ
อุ้ยมีป้าย
นะคะ
ไฟด้วยอ่ะ
มีป้ายไฟด้วยใช่ไหมแพทย์แผนไทย
โอ้
ผมนึกว่าเป็นป้ายไฟของ
นะครับ
FC นะครับ <laughs> แพทย์แผนไทยเตรียมมาพร้อมเลย
เตรียมพร้อมค่ะวันนี้
ครับ
น้องมุกบ้างนะครับไปร่วมกิจกรรมในแต่ละบูธรู้สึกยังไงบ้าง
ถามน้องมุกกันบ้าง
ค่ะก็ไม่ใช่แค่ได้รับความรู้อะค่ะแต่ได้รับถึงวัฒนธรรมไทย
ครับ
แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีเวลาว่างอะค่ะ ก็สามารถใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ได้ ไม่ใช่แค่เพื่อตัวเองแต่เพื่อสังคมด้วยอะค่ะ
นะคะเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งแนวคิดดีๆให้กับนะคะทุกๆคนเลยถามคำถามที่สองกันบ้างดีกว่าค่ะนะคะพอถามน้องบิวกับน้องเต้ละกันนะคะว่าที่ผ่านมาเนี่ยน้องๆได้เข้าร่วมโครงการจิตอาสาอะไรกันบ้างแล้วโครงการไหนเนี่ยที่มีความรู้สึกประทับใจมากที่สุดคะ
ครับอ่ะน้องบิวก่อนเลยแล้วกัน
ให้น้องบิวก่อนเลย
โอเคค่ะที่ผ่านมาหนูก็เคยไป เกี่ยวกับงานจิตอาสาก็คือการไปปลูกป่าชายเลนค่ะที่จังหวัดสมุทรสงครามค่ะก็เป็นกิจกรรมที่สนุกสนานมากเลยค่ะ
ค่ะ นะคะเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมยอดฮิตของวัยรุ่นเดี๋ยว่นี้เลยนะคะ
ใช
แล้วสำหรับน้องเต้ล่ะคะ
ครับผม ของเต้ก็เคยทำงานกับสสสนี่แหละครับ
ค่ะ
ครับ
ครับเคยร่วมโครงการกับสสสซึ่งตอนนั้นเป็น เขาเรียกว่าสภาเด็กและเยาวชน
ค่ะ
ครับผมของจังหวัด
อ๋อ
โอ้
ใช่ครับแล้วก็ได้ร่วมงานกับสสสหลายอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นการ
อืม
งดเหล้าเข้าพรรษาครับแล้วก็เหมือนกับเป็นการ
ค่ะ
ลดละเลิกการสูบบุหรี่การดื่มสุราอะไรเงี้ยครับ
อ่า แล้วเรียกว่าโครงการไหนที่เต้ชอบมากที่สุดและประทับใจมากที่สุดเพราะอะไรคะ
ครับก็จะเป็นโครงการที่แบบสสสเขาไปร่วมกับประเพณีในจังหวัดครับซึ่งเต้เป็นจังหวัดน่านครับเป็นคนเหนือครับก็ประเพณีจังหวัดก็คือประเพณีแข่งเรือยาวแข่งเรือยาวแล้วซึ่งสสสเขาก็เข้าไปช่วยเหลือในโครงการ
อ่า ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเต้ก็ลงแข่งเองเลย
นี้ด้วย ไม่ใช่ครับซึ่ง
ไปพายด้วยไม่ใช่ไม่ใช่
ตอนนั้นใส่ตัวมาสคอตครับ
อ๋อเป็นมาสคอต
ใส่ตัวมาสคอตใช่เป็นไอจุกนะน้องจุก
ไอ้จุก
อ๋
ใช่
จุกเดี๋ยวนึกแป๊บ
อ
ของสสส
นะคะเออ
ครับใช่ตอนนั้นใส่มาสคอตครับสนุกมากครับผม
น่ารักมาก เรียกได้ว่า
วันนี้เป็นกิจกรรมนะครับ
ครับ
ก่อนที่จะมาเป็นศิลปินของเราก็เคยมีจิตสาธารณะ
ค่ะ เป็นเยาวชนหัวใจอาสาเหมือนกันนะคะโอ้โห
นี่แหละครับคือความน่าประทับใจน้องๆอย่าลืมมาเป็นแบบอย่างนะครับและคำถามต่อมาต้องบอกเลยว่าปัจจุบันเนี่ยเราต้องยอมรับนะครับว่าสังคมของเราวัยรุ่นส่วนใหญ่นะครับผมเขาเรียกว่าเป็นสังคมเจนมี
ค่ะ ค่ะ
ชีวิตของเราเองอย่ามายุ่งกับเราเราจะไม่ไปยุ่งกับสังคมจะไม่ไปช่วยใคร
ฉันจะอยู่ ใช่ฉันจะอยู่กับตัวเองเท่านั้น
แล้วก็อยากจะให้น้องๆทุกคนช่วยกันแนะนำว่าทำยังไงอยากจะให้วัยรุ่นไทยในปัจจุบันนะครับเป็น
ค่ะ
Gen A Generation Active นะครับได้มีส่วนร่วมกับเราคำถามยากแบบนี้ต้องถามอาเมนเลยครับ
ค่ะ
ครับผมก็ ผมเชื่อว่าทุกๆคนเนี่ยคือ
ครับ
เรียกว่ามีทางเดินเป็นของตัวเองอยู่แล้วนะครับคือ
อ่า
อยากจะยกตัวอย่างเช่น
ค่ะ
ผมไปขึ้น BTS หรือว่า MRT เนี่ย
ครับ
เกิน 95% คนที่เข้าไป นั่งกดมือถือยืนกดมือถือแล้ว
อ่า
เขากดมือถือถ่ายรูปเราหรือเปล่า
คือ เอาไม่ได้
อ่า
ไม่รู้เหมือนกันคืออยากจะบอกว่าคือทุกคนเนี่ยต่างสนใจเรื่องของตัวเอง
อ๋อ
ค่ะ
โดยที่ไม่ได้มองรอบข้างว่าเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
ซึ่งผมอยากจะ เพลงจากไมเคิลแจ็คสันนะครับอยากจะ
ครับ
มานิดนึงก็คือ
ครับ
ชื่อว่าเพลง Man in the Mirror ครับคือเป็นเพลงที่บอกว่า คุณไม่ต้องเปลี่ยนใครหรือเปลี่ยนอะไรเลยเริ่มจากคนที่อยู่หน้ากระจกก่อนซึ่งก็คือตัวคุณเอง
อ
เริ่มเปลี่ยนจากตัวเอง
ืม โอ้โห
คำถามแรกก็คมคาย
ขอเสียงปรบมือด้วย นะคะ
เริ่มเปลี่ยนจากตัวเองไม่ว่าจะเป็นความคิดหรืออะไรคืออยากจะให้เห็นแก่ส่วนรวมมากขึ้นครับผมครับ
โอ้โห พี่เห็นเรายืนนิ่งๆเราแบบว่า
ครับดูมีความรู้ดูมีความรู้
ตอบได้คมมากนะคะ
คมมากมีที่มานะครับจากเพลงของไมเคิลแจ็คสันด้วย
สุดยอดมาก
ใช่
ค่ะ
นะครับอย่างที่น้องอาเมนได้บอกไปบางทีเราขึ้นรถไฟฟ้า BTS
ค่ะ
เรามัวแต่สนใจตัวเองบางทีอาจจะเกิดนะครับสิ่งที่ไม่ดีกับคนรอบข้าง
ใช่
ใช่ครับ
รวมถึงสุภาพสตรีต่างๆบางทีเราอาจจะไม่ได้มีโอกาสในการช่วยเหลือเขา
มันเป็น สิ่งที่เรามองข้ามเนอะนะคะในสังคมสมัยนี้
ใช่ครับ คือจริงๆอยากจะเล่าเรื่องเมื่อกี้เลยเพิ่งเกิดมาตอนที่ระหว่างเราเดินทางมาครับ
น้องอาเมน ครับ ได้เลย ได้ครับ
ค่ะ
คือตอนที่ไฟแดงปุ๊บก็จะมีคนขายพวงมาลัยซึ่งเราก็มองอยู่เป็นประจำอยู่แล้วแต่ว่าพอไฟจะเขียวปุ๊บเนี่ยคือเขาเดินไปก่อนแล้ว
ครับ
โบกมือให้ผู้หญิงสองคนที่อยู่ข้างหลังเขาเดินข้ามสะพานข้ามถนนไปก่อนที่เขาจะเดินออกไปก่อนที่รถจะเดินวิ่งออกไป ซึ่งมันอาจจะเป็นดูอาจจะเป็นสิ่งธรรมดาแต่ถ้าเรามองจริงๆเนี่ยคือเขา
เรื่องเล็กน้อย ค่ะ
เลือกที่จะช่วยชีวิตคนอื่นก่อนชีวิตผู้หญิง ก่อนตัวเขาเองคนขายพวงมาลัยนะครับก็อยากจะให้ถามทุกๆคนแล้วก็ผมมีหนึ่งประโยคจากละครเวทีสี่แผ่นดิน Musical ครับ
เอาละครับทุกท่าน
ไม่ได้ขายของนะครับแต่ว่า
ตั้งใจครับเอาละครับ
ตั้งใจค่ะตั้งใจ
มาแล้วครับคำคมครับ
แต่คือ อยากจะถามอยากจะให้ทุกคนคิดดูว่า
ครับ
ทุกวันนี้เรามีทุกอย่างที่ดีเพราะใครฉันจะไม่ลืมก็อยากจะให้ทุกคนถามตัวเองว่าตอนนี้เนี่ยประเทศชาติบ้านเมืองเราผ่านมา หลายหลายร้อยพันปีมากแล้วก็ซึ่ง พระมหากษัตริย์ท่านก็ทำเพื่อเราเยอะมากก็อยากจะให้ถามตัวเองนะครับว่าตอนนี้เนี่ยผ่านมาหลายศตวรรษแล้ว
ค่ะ
เทคโนโลยีก็มาเยอะมากเลยอยากจะให้กลับมาถามตัวเองอีกครั้งหนึ่งว่าเราลืมหรือยังว่าประเทศไทยทุกวันนี้เรามีทุกอย่างที่ดีเพราะใครครับ
คมอีกแล้วตบมือดังให้กับอาเมนเดอะสตาร์
โอ้โห ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่ไม่ได้หล่อแค่หน้าตาไม่ได้มีดีแค่ความสามารถแต่ดีออกมาจากหัวใจจริงๆค่ะนะคะ
นี่แหละครับเอามาถึงนะครับสุภาพสตรีของเราบ้าง
อีกหนึ่งสาวเราบ้าง
น้องมุกครับ
โอ้โห
เมื่อกี้น้องอาเมนตอบไปแล้ว
มุกบอกตอบไม่ถูกเลย
พี่อาเมนจะโคขนาดนี้แล้วนะ
มุกบอกไม่เหลือคำตอบให้หนูเลยค่ะ
สำหรับเรารู้สึกยังไงบ้างจากการเห็นโดยทั่วไป
ค่ะ
ค่ะก็ เริ่มต้นเลยก็คือ
ครับ
ทุกๆคนพื้นฐานของมนุษย์นะคะมีความต้องการอยู่แล้ว
ครับ
หนึ่งเลยคือความต้องการเพื่อตัวเองค่ะ สองก็คือความต้องการเพื่อครอบครัวคนใกล้ชิดใช่ไหมคะแต่ว่าความต้องการของตัวเองเนี่ยมักจะมาเป็นอันดับหนึ่ง
ครับ
แต่มุกอยากให้คิดว่าคือบางทีคนเราค่ะมักจะแคร์คนไกลก่อนแบบเฮ้ยเราไม่รู้จักเขาเฮ้ยพี่คะขอโทษนะคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่กับคุณพ่อคุณแม่ที่เราสนิทเนี้ยกลับกลายเป็นเอ้ยแม่ไปส่งนี่หน่อยสินู่นนี่นั่นโน่นเลยใช่ไหมคะอยากให้เกรงใจคนใกล้ตัวก่อนคือเริ่มไม่ง่ายเลยค่ะที่ไม่ใช่เจนนี้คือแค่คุณพ่อคุณแม่หรือว่าคนใกล้ชิดเราค่ะเราเริ่มจากแคร์ท่านก่อน
อื ม ค่ะ
ค่ะแม้กระทั่งความคิดเล็กๆน้อยๆที่เราอาจจะไม่ทันได้คิดว่า เอ้ยเราอยากทำอ่ะเราทำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าพ่อแม่ตักเตือนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้ทุกคนเชื่อฟังท่านก่อนท่านผ่านมาก่อนนะคะ
นี่แหละครับคือสิ่งสำคัญปัจจุบันต้องยอมรับสนิทมากเกรงใจน้อยบางทีเพื่อนสนิทครอบครัวเราไม่เกรงใจแต่เราไปเกรงใจคนที่ไม่รู้จักดังนั้นเราต้องเห็นคนใกล้ตัวเป็นสิ่งสำคัญกว่านะครับโอ้คงดีแล้วตบมือดังให้กับน้องมุกด้วยครับ
ค่ะนะคะ ใช่ อืม ค่ะ นะคะเอาเป็น ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่ไปประกวดสุนทรพจน์กันได้เลย
โอ้โหเรียกได้ว่านะคะไม่ได้มีดีแค่ความสามารถหรือหน้าตาจริงๆนะคะ
ครับ
คำถามสุดท้ายเลยละกันค่ะนะคะไหนๆเราก็เป็นไอดอลแล้วนะคะเป็นน้องๆเนี่ยติดตาม follow เยอะมากนะคะอยากจะถามนะคะน้องอาเมนกับน้องบิวว่านะคะมีอะไรอยากจะฝากถึงคนรุ่นใหม่บ้างนะคะมีอะไรอยากจะฝากถึงคนรุ่นใหม่บ้างคะ
น้องบิวก่อนครับ
ค่ะในฐานะที่บิวก็เป็นเยาวชนรุ่นใหม่เหมือนกันนะคะก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกคนนะคะก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ค่ะในกิจกรรมนี้ก็เป็นกิจกรรมที่ดีมากๆค่ะเป็นกิจกรรมอาสาเป็นการทำบุญด้วยค่ะบิวเชื่อว่าการทำบุญแล้วก็การทำความดีนะคะสามารถทำได้ทุกคนนะคะโดยเริ่มจากตัวเราเองก่อนค่ะ
ค่ะ นะคะขอเสียงปรบมือให้น้องบิวด้วยค่ะ อ่ะหนุ่มหล่อเราบ้างดีกว่าว่ารอบนี้เขาจะมีคำคมอะไรมาคะ
ครับ
ครับก็อยากจะฝากเยาวชนคนรุ่นใหม่นะครับจริงๆพวกเราก็เป็นคนรุ่นใหม่เหมือนกันก็
ครับผม
อยากจะฝากว่าเราเชื่อว่าคือโลกมันหมุนไปเร็วมากแล้วก็ซึ่งมีเทคโนโลยีหลายสิ่งหลายอย่างมากไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
iPad iPhone หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็เรารู้สึกว่าบางครั้งเนี่ยคนรุ่นใหม่อย่างเราเนี่ยให้เวลากับเทคโนโลยีมากเกินไปหน่อย
อืม ครับ
ซึ่งเทคโนโลยีทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย เกิดมาทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะให้คนเนี่ยมีชีวิตที่สะดวกมากขึ้นแต่ว่า
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีความพอเพียงครับคือใช้แต่พอดีไม่ต้องมากไปไม่ต้องน้อยไปแล้วก็อยากจะให้สนใจคนรอบข้างมากขึ้นสนใจสังคมมากขึ้น
อืม
อยากจะให้นึกถึงสังคมก่อนครับผมอย่าเพิ่งนึกถึงตัวเองถ้าเป็นไปได้นะครับแล้วก็ผมว่ามี3อย่างรักชาติรักบ้านเมืองรักพระมหากษัตริย์ถ้าเรามี3สิ่งนี้ในหัวใจนะครับผมเชื่อว่าประเทศชาติบ้านเมืองเรา
ค่ะ โอ้โห
จะมีแต่ความสุขครับ
ยอดเยี่ยมมากครับและนี่อาเมนเดอะสตาร์นะครับว่าที่นักพูดสร้างแรงบันดาลใจคนต่อไป
ยอดเยี่ยมจริงๆ นะคะ
พี่ฟังแล้วพี่เคลิ้ม
พูดมาแล้วเคิมเลยทีเดียว
พี่อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองอ่ะพี่ฟังน้องแล้วอ่ะ
นะคะ เรียกได้ว่าทั้งพอเพียงแล้วก็สามหลักที่น้องให้ไปนะคะโอ้โหเรียกได้ว่าอาจจะเป็นแรงบันดาลใจหรือว่าเป็นแนวคิดดีๆให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่นั่งอยู่ตรงนี้แล้วก็หลายๆคนที่ได้ชมผ่านทางบ้านด้วยนะคะ
ถูกต้องเลยนะครับเชื่อว่าวันนี้ทุกๆคนโดยเฉพาะน้อง FC แล้วก็ท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่านครับได้ฟังจากไอดอลของท่านแล้วนะครับน้องๆเดอะสตาร์10ทั้ง4คนนะครับที่มาแบ่งปันนะครับว่า
ค่ะ
Gen A ในแนวความคิดของเขาคืออะไรและเราจะเปลี่ยนแปลง Gen นี้นะครับที่เรามีอยู่สำหรับบางคนได้อย่างไรครับและวันนี้ก็ต้องขอเรียนเชิญนะครับผมสำหรับนะครับคณะกรรมการของเรานะครับได้ร่วมถ่ายภาพนะครับกับน้องๆบนเวทีครับ
ค่ะ ค่ะนะคะขอเรียนเชิญนะคะคุณหญิงชดานะคะวัฒนสิริธรรมค่ะ ขอเรียนเชิญด้วยค่ะด้านบนเวทีเลยนะคะ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยครับ ขอเรียนเชิญนะครับนายแพทย์จักรคำธรรมศักดิ์ครับ
ค่ะนะคะคุณไกลชิดสุขใจมิตรค่ะนะคะขอเรียนเชิญด้านบนเวทีขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ขอเรียนเชิญนะครับคุณสุภาวดีธิระพานิชครับ
ค่ะและคุณกิติชัยไกลก่อกิจค่ะ
และสุดท้ายครับขอเรียนเชิญคุณดนัยจันเจ้าฉายครับขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับ
ค่ะนะคะให้เกียรติขึ้นมาถ่ายภาพเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเยาวชนหัวใจอาสาค่ะนะคะที่นะคะมาพร้อมกับแนวคิดดีๆกับพี่อเล็กเรียกได้ว่าฟังแล้วเคลิ้มเลยทีเดียวเนาะนะคะให้เขาจัดเวทีกันนิดนึงนะคะเพื่อความสวยงาม
ครับตอนนี้ก็นอกเหนือจากการมาชมบูธกิจกรรมของเราแล้วนะครับน้องๆเดอะสตาร์10ทั้ง4คนนะครับน้องอาเมนน้องเต้น้องบิวน้องมุกนะครับก็ได้ถ่ายทอดแนวความคิดดีๆนะครับให้สำหรับพวกเราทุกคนด้วยครับ
ค่ะ ค่ะนะคะแล้วก็ขอเชิญน้องๆด้วยนะคะทีมไกด์น้อยอาสาค่ะโครงการศูนย์พัฒนาสุขภาพผู้สูงอายุค่ะ โครงการอาสาปันน้ำใจให้รอยยิ้มสู่ชุมชนและโครงการภารกิจจิตอาสาพัฒนาสังคมถวายองค์ภูมินทร์ร่วมถ่ายรูปบนเวทีด้วยค่ะ
นะครับและตอนนี้ครับอย่างที่บอกไปว่า เยาวชนเป็นสิ่งสำคัญนะครับวันนี้หากเราเห็นคุณค่าของสิ่งต่างๆแล้วนะครับเชื่อว่าสังคมและประเทศของเราก็จะได้รับการเปลี่ยนแปลงเพราะพวกเขาเนี่ยครับจะเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคตครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะเรียกได้ว่าวันนี้ผู้ใหญ่หลายๆคนเองนะคะที่จะตั้งใจมาร่วมงานเองก็ดีหรืออาจจะไม่ได้ตั้งใจกับพี่อเล็กค่ะแต่อาจจะเห็นพลังของเยาวชนที่เราจะเปลี่ยนจาก Gen Me เป็น generation ใหม่ค่ะนะคะ generation ที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศไทยนั่นเองค่ะ
ครับวันนี้ก็ต้องนะครับขอบคุณสำหรับทุก